Hello，大家好，我是马慧珍。现在我在机场要去台北玩儿。今天是我第一次带大家带我的家人去台湾玩儿。วันนี้นะคะนิดก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะคะกำลังจะไปเที่ยวที่ไต้หวันค่ะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่จะพาที่บ้านนะคะ ไปเที่ยวกันก็จะเป็นคนนำทางด้วยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ว่าตัวเองเนี่ยเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ไปเรียนที่นู่นได้ทุนมาเรียนสักประมาณเกือบ2 เดือนนะคะ เดือนกว่าๆก็เดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตอนนี้มาถึงก็ดึกมากแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> เราขึ้นเครื่องกันกี่โมง
เกตเปิด ตี 2:30ครับ
แล้วเครื่องบินกี่โมงครับ
เครื่องบินตี 3:10ครับ
คิดนานเนาะเหมือนมีคนบอกโพยเลย
อย่าไปบอกเขาสิ
แล้วก็นี่ใส่เสื้อเหมือนกันงี้ไม่ใช่เสื้อคู่จริงๆแล้วคือ ที่บ้านเรามีธรรมเนียมในการใส่เสื้อเป็นทีมค่ะ จริงๆเรามากัน5 คนแต่ว่าเนี่ยยืนอยู่เบื้องหลังเดี๋ยวตอนไปเที่ยวกันจะเห็นว่าทุกคนจะใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลยอย่างนี้เป็นเสื้อทีม แล้วก็เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องเพราะว่าตอนนี้เราก็ไปหาอะไรรองท้องกันแล้วถึงแม้ว่าร้านมันจะปิดกันเกือบหมดแต่ว่าเราก็ฝากท้องไว้ที่
ที่แมคโดนัลด์กับซับเวย์ครับ
ก็เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะจุดหมายแรกซีเหมือนติง
เย่
ตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างในเครื่องแล้วนะคะก็ คนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเราก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาเนาะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะเราง่วง ตอนนี้นะคะถึงสนามบินเถาหยวนแล้ว ก็กำลังจะไปที่ตม.นะคะ ครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยจำได้ว่าตม.คนเยอะมากแล้วก็ต่อไปเสร็จปุ๊บไอใบที่กรอกเข้าเมืองเขาอะ ไม่ได้รับพอไปถึงกูต้องไปนั่งต่อแถวใหม่แต่ครั้งนี้ไม่พลาดแล้วกรอกไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เรารอจะไปทำซิมการ์ด นะคะ แล้วก็มีคนมารับที่สนามบินด้วย ติดต่อไปแล้ว มีการเตรียมพร้อมที่ดีมากบอกเลย เขาบอกว่าของที่ไต้หวันจะมีซื้อสินค้า มี3ค่ายให้เลือก แต่ว่าหลังจากที่หาข้อมูลมาเขาบอกว่า3ค่ายนี้ใช้ค่ายไหนก็จะพอๆกันคุณภาพแล้วก็ราคาก็จะใกล้เคียงกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่ชอบใช้อินเทอร์เน็ต อันนี้เขามีอินเทอร์เน็ตให้ใช้แบบ Unlimited ไม่อั้น ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่โรงแรมนะคะ ครั้งนี้เราพักกันอยู่ที่ Go Sleep Hotel City ก็อยู่ตรงซีเหมินติง ก็นี่มีคนขับมารับด้วย เดี๋ยวเขาจะพาไปกินอาหารเช้าก่อนเพราะว่าเราลงเครื่องมาตอนนี้ โมง 8 โมง โมง 9 โมง 9 โมงกว่าค่ะ เวลาไทเปก็ เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันก่อน เขาบอกว่าจะพาไปกินอาหาร ที่เป็นน้ำเต้าหู้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวรอให้เขาพาไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะพาไปกินอะไร ตอนนี้นะคะคนขับรถเขาพาเรามากินอาหารเช้ากันที่ร้านนี้ค่ะ ร้านที่ชื่อว่าชื่อเย่ โต่เจียงเต่าอ่ะ เป็นแบบว่า เจ้ายุทธจักรแห่งน้ำเต้าหู้ ก็จะมีแบบน้ำเต้าหู้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขามีอะไรเขามีเมนูอะไรบ้าง เขาบอกเดี๋ยวเขาไปจอดรถเดี๋ยวมาช่วย นี่อันนี้ เมนูของที่ไต้หวันเขาจะเป็นแบบนี้ มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบภาษาจีนแล้วก็มีราคาเขียนแนวตั้งปุ๊บปุ๊บ มาเห็นปุ๊บก็จะงงๆ เบลอ อ่านออก แล้วก็นี่เขาบอกว่า เสี่ยวหลงเปา ซ่งต้งเจียงก็คือถ้าสั่งเสี่ยวหลงเปาเนี่ยเขาก็จะ แถม น้ำเต้าหู้ เพราะฉะนั้นคาดว่าเดี๋ยวเราจะมีเมนูเสี่ยวหลงเปานะคะ นี่อันนี้ก็เป็น เมนู ใบเมนูของเขาเวลาสั่งอาหารนะคะ ส่วนใหญ่ก็ร้านก็จะมีตารางนี้มาให้แล้วก็ติ๊กไปอ๋อ1 2 3 4อย่างนี้อยากได้กี่อัน อันนี้ดูซิมีอะไรบ้าง ไหนเสี่ยวหลงเปาเมื่อกี้เขาบอกไม่เสี่ยวหลงเปาซ่งโตเจียง ไหนอะ
อ๋อ มันมีเอเสี่ยวลง
เสี่ยวหลงเปาอันนี้เสี่ยวหลงเปา
เต้าหู้เขาเขียนว่าชื่อเจี้ย
อันนี้เขาเป็นว่า
เต้าเจียง
ชื่อเจี้ยโต้เจียงเต้าหวังใช่ไหม
อืม เขาบอกเขาแบบที่สุดในโลก
อันนี้นะคะตอนนี้เราสั่งกันมากะกันมา อันนี้เสี่ยวหลงเปา
โอ้ยน่ากิน
ของเปา
ไปตักซอสมา
เราไปตัก เสี่ยวหลงเปาแล้วก็อันนี้ก็เป็น อะไรนะโรโบเกา เป็นขนมผักกาดใส่ไข่ อันนี้เขามีให้เลือกได้ว่าใส่ไข่ไม่ใส่ไข่แล้วก็อันนี้เป็นเฉียนโต้เจียงก็คือเขาบอกว่าเฉียนก็คือ เค็มโต้เจียงก็น้ำเต้าหู้นะคะเฉียนโต้เจียงก็เหมือนกับว่าให้ไปใส่ซอสอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วก็อันนี้ อะไรนะเช่าหมี่โยเถียว ก็เป็นปาท่องโก๋ นี้ใหญ่ๆน้องเน่นอยากกิน
อ๋อ นี่มันคือปาท่องโก๋
ใช่นี่คือในรูปเช่าหมี่โยเถียวไปถามมาแล้วแล้วก็ อันนี้ก็โต้เจียงน้ำเต้าหู้นะคะ แต่ว่า อันนี้แถมมาจาก โอเค อันนี้คือเราปั่น เป็นเจ้าของร้าน เราถามเขาบ่อยมาก อันนี้คืออะไรชอบมีโอเขียว ถามมา3 รอบ แล้วอันนี้อะไร อันนี้ลืมมาให้ดู อ๋อ อันนี้เมื่อกี้เราถามเป็นตั้นปี แต่เขาก็จะมีให้เลือก ตั้นปิ่งเหมือนแบบโรตีไข่อะไรเงี้ย แล้วก็เขาจะมีให้เลือกว่าเอาไส้อะไร เราเลือกจูไผ่เป็นหมู อันนี้ซอส
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เสี่ยวหลงเปา
อ้าวสรุปเขาให้เราไปใส่น้ำจิ้มเสี่ยวหลงเปาใช่ไหมเขาไม่ได้ให้เราใส่กับเต้าหู้
อืม อันนี้มันทรงเครื่องอยู่แล้วไง มามีซอสแบบไม่ใส่ขิง
อ่ะ มาเก็บภาพดีกว่า
ได้
อันนี้เราก็เมื่อกี้ถ่ายอะไรอะเมื่อกี้สั่งเสี่ยวหลงเปาเขาก็เลยถามน้ำเต้าหู้มา ปึ๊บ น่ากินที่สุด 几点开始？
差不多嘞，11点。
12点。
一般的店家都是中午过后才开始营业。